สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลอ้อยพันธุ์ K แปดแปดหกห้า กันนะครับเอ่อจากเอกสารที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกผสมระหว่าง พี แอล สามหนึ่งศูนย์ กับ ซี โอ เจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือทำความเข้าใจลักษณะสำคัญสำคัญของมันว่ามีอะไรเด่นบ้าง
ใช่เลยค่ะ การเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมนี่สำคัญมากนะคะ มีผลต่อผลผลิตโดยตรงเลย การลงรายละเอียดแบบนี้เอ่อมันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะว่าพันธุ์นี้มีดีมีด้อยตรงไหน
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องการเติบโต อันนี้น่าจะสำคัญอันดับต้นๆ
ค่ะ
ข้อมูลบอกว่า K แปดแปดหกห้า นี่โตเร็วเหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้าปลูกในสภาพแบบอาศัยน้ำฝน
อ๋อ เร็วกว่าพันธุ์เดิมๆที่เคยมี
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการไว้ตอเขาว่าดีด้วย แต่กอก็เอ่อปานกลางประมาณ สี่ถึงห้า ลำต่อกอ
อืม สี่ถึงห้าลำต่อกอก็ราวๆหมื่นลำต่อไร่เนาะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือขนาดลำครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสี่ เซนติเมตร
โห ลำใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้มันมันมีผลยังไงบ้างครับ กับการจัดการหรือโรงงานชอบไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือลำไยนี่ศักยภาพน้ำหนักต่อไร่มันก็สูงเกษตรกรส่วนใหญ่ชอบอยู่แล้ว ส่วนโรงงาน อืม ก็อาจจะจัดการง่ายกว่าลำเล็กๆ เยอะๆนะคะ แล้วที่บอกว่าไว้ตอดี อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยนะ ถ้าไว้ตอดีเกษตรกรก็ก็ประหยัดไปได้เยอะเลย ทั้งค่าเตรียมดิน ค่าพันธุ์ไม่ต้องปลูกใหม่บ่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ๆ ค่ะ แล้วพอมารวมกับเรื่องความหวานที่ว่า ซี ซี เอส อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ตอนอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เดือน ก็ถือว่าให้ผลผลิตน้ำตาลน่าพอใจนะคะ เก็บเกี่ยวช่วงก่อนฝนหรือธันวาคมกำลังดี
ฟังดูข้อดีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เอ่อพันธุ์ทุกอย่างมันก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ชอบใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
เค แปดแปด ขีดหกห้า นี่เขาชอบดินแบบไหนเป็นพิเศษ มีอะไรต้องระวังไหมครับ
ค่ะ พันธุ์นี้จะชอบดินร่วน หรือไม่ก็ดินร่วนปนเหนียว แต่เน้นเลยนะคะว่าต้องระบายน้ำได้ดีมากๆ
ห้ามน้ำขังเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ไม่ควรปลูกในที่ลุ่มที่แฉะๆนี่เลี่ยงเลย ส่วนเรื่องโรค เออก็ถือว่าค่อนข้างโอเคกับโรคหลักๆนะคะ อย่างพวกเหี่ยวเน่าแดง รากเน่าอะไรพวกนี้
แต่ก็มีจุดอ่อน
มีค่ะ คือมันค่อนข้างจะแสดงอาการขาดธาตุโพแทสเซียมได้ง่ายกว่าพันธุ์อื่นนิดหน่อย แล้วก็อันนี้สำคัญคืออ่อนแอต่อหนอนเจาะลำต้น
อ้าวหนอนเจาะลำต้นนี่เรื่องใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ในข้อมูลเขาก็บอกว่ามันชดเชยความเสียหายได้เร็ว
ชดเชยได้เร็ว หมายความว่าไงครับ
ก็คือแบบว่าถึงจะโดนหนอนเจาะไปบ้างจากตัวอ้อยเองมันอาจจะแตกหน่อใหม่ หรือว่าส่วนอื่นมันโตมาชดเชยได้ค่อนข้างไวทำให้ผลกระทบต่อผลผลิตโดยรวมอาจจะไม่หนัก เท่าพันธุ์ที่ฟื้นตัวช้ากว่า แต่
แต่ก็ต้องป้องกันอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ยังไงก็ต้องจัดการเรื่องหนอนอยู่ดี มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะ
ครับผม พอเห็นภาพเลยครับ ทีนี้มาดูหน้าตาลักษณะภายนอกกันบ้าง เอกสารมีรูปด้วย
ค่ะ การดูลักษณะภายนอกนี่ช่วยแยกพันธุ์ในไร่ได้ดีเลย
ที่เขาบอกว่าลำต้นมันจะออกซิกแซกนี่เป็นยังไงครับ ไม่ตรงเหรอ
S หรือ S เบาๆนะคะ แล้วก็ตรงปล้องจะมีแถบสีม่วงๆปนเหลืองอ่อนๆ อันนี้ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ มีสีด้วย
ค่ะ ทรงกอโดยรวมจะตั้งตรงลำก็สูงไล่เลี่ยกัน กาบใบก็สีเขียวอมเหลืองเป็นทรงสามเหลี่ยม
แล้วตาอ้อยล่ะครับ
ตาอ้อยจะเป็นรูปไข่นอนค่ะ ส่วนขอบใบมีด อืม ก็มีหนามบ้าง แต่เขาว่าระดับปานกลางไม่ได้เยอะมาก
การมีหนามไม่เยอะนี่ เอ่อ อาจจะดีตอนตัดอ้อยคนงานทำงานง่ายขึ้นหน่อยไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการออกดอกด้วยนะ
ครับ
ข้อมูลบอกว่าปริมาณน้ำมีผลเหมือนกัน ถ้าเป็นสภาพน้ำฝนปกติ อาจจะออกดอกสัก สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ต้นต่อกอ แต่ถ้าได้น้ำดีๆ แบบชลประทาน อาจจะออกดอกเยอะกว่านั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ต้นต่อกอเลย
การออกดอกนี้มันมีผลอะไรกับการทำน้ำตาลไหมครับ
มีค่ะ การออกดอกมันเกี่ยวกับเรื่องการสะสมน้ำตาล แล้วก็ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมด้วย
เข้าใจครับ กลับมาที่คุณภาพส่งโรงงานอีกนิดนะครับ นอกจาก ซี ซี เอส ที่ว่า สิบสองถึงสิบสี่ แล้ว มีคำว่า เปอร์เซ็นต์น้ำเชื้อปานกลาง สองร้อย พี พี เอ็ม อันนี้คืออะไรล่ะครับ ไม่เคยได้ยิน
อ๋อ คำว่าน้ำเชื้อในบริบทนี้แล้วหน่วยเป็น พี พี เอ็ม เนี่ยเอ่อส่วนใหญ่จะหมายถึงพวกสิ่งเจือปนในน้ำอ้อยค่ะ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือปริมาณแป้ง starch ประมาณ สองร้อย พี พี เอ็ม ก็ถือว่ากลางๆ ไม่สูงไม่ต่ำ
แล้วแป้งเยอะไม่ดีเหรอครับ
ถ้าแป้งสูงมากๆ มันอาจจะไปสร้างปัญหาในกระบวนการผลิตน้ำตาลของโรงงานได้ค่ะ การที่ K แปดแปด หกห้า มีค่านี้ระดับปานกลางก็ถือว่าอืมอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้
โอเคครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด เค แปดแปด หกห้า นี่ก็คือ เป็นอ้อยที่โตเร็ว ให้ผลผลิตดี เพราะลำใหญ่ไวต่อก็เก่งแต่ก็มีข้อแม้คือ
ค่ะ
ต้องการดินดีๆ ระบายน้ำเยี่ยม
ใช่ค่ะ ดินเฉพาะทางนิดนึง
แล้วก็เรื่องโรคพอใช้ได้ แต่ต้องคอยระวังเรื่องหนอนเจาะเป็นพิเศษ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนหน้าตาก็มีเอกลักษณ์พอให้จดจำได้
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ คือพอเรารู้ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญสำหรับเกษตรกรหรือคนที่กำลังตัดสินใจจะปลูกนะคะ
ครับ
ว่าระหว่างศักยภาพผลผลิตที่สูง กับข้อจำกัดเรื่องดิน หรือความเสี่ยงเรื่องหนอนเจาะเนี่ย ปัจจัยไหนล่ะที่เราควรจะให้น้ำหนักมากที่สุดในการตัดสินใจ มันคงต้องดูตามบริบทของแต่ละพื้นที่แต่ละคนจริง ๆ ค่ะ ว่ามีทับทับทรัพยากรหรือรับความเสี่ยงด้านไหนได้มากกว่ากัน เมื่อเทียบกับพันธุ์อื่น ๆ ที่เป็นตัวเลือกเนาะ
เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากครับ ว่าจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน